กู๊ดรอนมานัดกู๊ดรอน นัดกู๊ดรอน
อยู่กับเขา
มิกกี้โบกรีน
ยังมี
มิกกี้โบกรีน แล้วก
มิกกี้
็ เอ้ยไม่ต้องแล้ว
เอาละพอก่อน
มา ปั๊มแท็บกี แบ่งเป็น3กลุ่ม นะเนี่ย คิดง่ายๆแบบนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ผม อยากให้แต่ละกลุ่มเนี่ย ผมกำหนดแค่ตัวละครนะตัวละครกับโจทย์ของเราก็คือโจทย์ของผมคือรักสามเศร้า
โอ้โหพี่ขีจะต่อยร้อนปะเนี่ย
นะนี่คือโจทย์ของผมส่วนตัวละครที่ผมอยากได้นะ
ไม่อยากเอาไป
ตัวละครที่ผมอยากได้เนี่ยผมอยากได้ตัวละครที่ เดี๋ยวผมให้ไปแปลงร่างตัวเองด้วยนะ
แปลงร่างแล้วเออว่ะ
ผมอยากได้ แบบ
เอาแบบเดิมได้ไหม
ขมุกขมอมเป็นแบบยาจกเป็นพเนจรเป็นอะไรแบบเนี้ย
เหมือนอยู่แล้วอะ
นะนึกถึงอันนั้นนะนึกถึงนะพักกยาจกเป็นขอทานเป็นอะไรแบบเนี้ยแบบเลอะเลอะมอมมอมยุ่งเหยิงลุงลัง น่ะเซนเนี้ย
ซามูไรอ่ะ
แล้วก็รักสามเศร้า ผมขอ2โจทย์นี้โอเคเชิญ
โหเล่นไงดีอะต้องแสดงด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ
ต้องแสดงเลยครับ
แสดงเดี๋ยวมาแสดงนะเดี๋ยวมาแสดงนะ
แสดงด้วย ต้องแสดงด้วยอ่ะ
ไปเดี๋ยวเรา
เอาไปเลยวะ
เฮ้ย
คิดไม่ออกเหมือนกัน
วันหลังเราทำให้มันเย็นบ้างอะไรบ้างก็ได้นะ
ทำให้มันโซม
อย่าเลยเกรงใจ โอ้ยเจ็บไหล่เฮ้ยแม่
เอาชุดอะไรเอีย
เคโลเคโล เคโล
เคโลโลไปหา รักธรรมดาจะไม่รอดแล้วอะ
พเนจรอีกแล้ว
รักสามเศร้าอะ นี่
เฮ้ยพี่กี รักสามเศร้าปะล่ะ
เฮ้ย
อย่าเอ็ดไป
ดีนะ ไม่โชคดีนะเมื่อเกิดอินเกือบอิน
ไม่มีเสื้อน้องเอาฉีกแม่งเลย
ทำหัวให้เละ
เฮ้ยรู้แล้วยาจกต้องแต่งตัวไง
ๆยาจกแต่งตัวยังไง
เอาถุงเท้าใส่ตรงมือ เฮ้ยฮาเว้ย
ยาจบปะล่ะยาจบไม่มีข้างใน
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยทำไม่ถูกเลยเฮ้ย ปกติก็เหมือนนี่แหละ
เอาข้าวมาตัด
คิดไม่ออก
ตัดเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่กี
เรียกว่าตัดเลยอะ
โหดไปพี่ทุ่มทุนไป
มีอยู่ตัวนึงอะหายไปไหนไม่รู้อะ
เอาด้วยเอาด้วย
นี่ของใครอะ
เพิ่มเติมแค่ว่าในที่มันจะมี3กลุ่มถูกไหม
ครับ
ขอ เดี๋ยวนะ
ไม่มีอะไรให้แต่ง ไปพอแล้วแหละแต่งแค่นี้พอแล้ว ขนาดนั้นยังไม่แต่งเยอะเลยอะ
เอาแบบไหนดีอะ เนี่ยครับ เอาแบบไหนดีอะ
โอ้ย
เฮียแบบไหนดีอะ
โอ้ยใส่กางเกงกลับด้าน โอ้ยเมาเมาเมา เมา
อ๋อตีแบบว่าออกเมียจบจบกับยาตกไฮโซวะเฮีย
เออไม่ใช่
แล้วบอกว่าผู้หญิงก็เลื่อยเเรื่องยาจบไฮโซวะเพราะผู้หญิงเห็นแก่ตัว
ได้ เออ
ทำนมปลอมมะล่ะ
จบแบบอะไรดีอะ
เนี่ยใส่ได้พอดีเลยเนี่ย
เราอ่ะ จบแบบว่า
จบแบบข้างคาดิ
เออ
เพราะว่าแบบว่าเพราะตรงนี้แบบสมมติว่าเราเข้าไปอย่างเงี้ยเฮียก็อยู่คนเดียวเลย
เออเออ
เฮียก็ จบไงอ่ะ เฮียมาหากีก่อนอย่างเงี้ยแล้วกีก็ไม่สนใจอย่างเงี้ยแล้วจนเราเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วจบไฮโซ
จบไงอะเราไม่ต้องจบปะล่ะ
เออจบมันจะมีจบแบบ happy ending ใช่ไหมอันนึงคือมันยังไม่จบอ่ะมันยังมีปัญหากันอยู่ จบแบบ คุณเราไม่อยากจบไฮโซ